สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจภูผาออโต้คาร์นะคะ สวัสดีปี หกเจ็ด นะคะ วันนี้มีรถสวยให้ลูกค้าที่ต้องการงวดเบาๆนะคะ งวดอยู่ที่ สี่พัน นิดๆนะคะ สี่พัน นะคะ รถคันนี้เป็นตัว Honda บี โอ นะคะ ได้ Honda นะ Honda บี โอ ปี สองพันสิบสาม นะคะ เกียร์ออโต้ รถบ้านแท้วิ่งได้ เจ็ดหมื่น กิโลนะคะ สภาพสวยงามมาดูสภาพกันนะคะ สภาพรถภายนอกสีสันสดใสจะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะคะ ออกดำนะคะ สีเข้มออกดำสภาพสวยเงาวับนะคะ คือเรามันมีขูดขีดนิดนึง เราเก็บสีมาเรียบร้อยสำหรับรถคันนี้นะคะ เก็บสีคือลูบน้ำมาทั้งลำนะคะ ยาง ส่วนยางจะเป็นยางสภาพใหม่นะคะ ของ Maxxis สภาพดีนะคะ สภาพใหม่แล้วตัวแม็กจะเป็นแม็กของฮอนด้านะคะ จากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้สภาพสวยงาม ส่วนภายในนะคะ ภายในรถจะเป็นสีเบาะหนังจะได้เบาะหนังตัวนี้ลูกค้าทำเบาะหนังมาเป็นสีส้มอิฐนะคะ จะได้เป็นสีส้มอิฐทั้งเบาะทั้งสี่ตัวนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ส่วนคอนโซลตัวนี้จะเป็นตัวท็อปจะมีแอร์แบ็กคู่นะคะ ตรงพวงมาลัยแล้วก็มีแอร์แบ็กคู่ตรงนี้นะคะ มีแอร์แบ็กคู่ทั้งด้านคนซ้อนท้าย แล้วก็ พวงมาลัยนะคะ ส่วนคอนโซลตัวรถจะเป็นสีดำนะคะ คอนโซลจะเป็นสีดำ ส่วนฝาประตูจะเป็นสีเบจนะคะ จะเป็น two-tone นะคะในห้องโดยสาร ส่วนรถคันนี้วิ่งได้ เจ็ดหมื่น กิโลนะคะ วิ่งน้อยมากสำหรับตัว บี โอ คันนี้นะคะ ลูกค้าใช้งานน้อยนะคะสำหรับตัว บี โอ วิ่งได้ เจ็ดหมื่นสองพัน กิโลนะคะ ใช้งานน้อยมากนะคะ สภาพสวยงาม รถของเราไม่เคยเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ สภาพสวยงามนะคะ ทั้งลำภายหลัง เอ่อ เบาะด้านหลังก็จะเป็นสีส้มอิฐนะคะ ได้เหมือนสีเบาะข้างหน้าทั้งทั้งคันเลยนะคะ สภาพสีสันสวยงามนะคะ เงาวับไม่มีที่ติ ใครที่กำลังมองหาตัวอีโก้คาร์หรือว่าตัว Honda อยู่นะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะคะ เป็นอีโก้คาร์ประหยัดน้ำมันมาก ใช้น้ำมันเบนซินอย่างเดียวไม่เคยติดแก๊สนะคะ รถสวยงาม รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะสำหรับรถคันนี้ ใครที่กำลังมองหางวดเบาๆนะคะ คันนี้ได้เลยนะคะ งวดอยู่ที่ สี่พัน ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ แต่ถ้าลูกค้าประวัติใสก็ออกรถได้นะคะ ลองสอบถามเข้ามาเบอร์โทรตามเพจนะคะ เดี๋ยวรอชมรถได้ที่ภูผาออโต้คาร์นะคะ มหาสารคามได้เลยนะคะ